<laughs> อะไรวะนั่นมันมัวแต่ปลูกผักอยู่
อุ้ยแตงโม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 แล้วมันโตแล้วนะ
ปลูกผักอย่างเดียวเลย
ฮะ
เฮ้ยแมงมุม
ก็มันชื่นใจ
อุ้ยหนู ตบทีขี้แตกเลย
มันชื่นใจ มันชื่นใจ ใจ
อืม
มันชื่นใจใจไหม
น่าอยู่ฝั่งนู้นเลยว่า
ผมยังไม่ปลูกแครอทเลยเหรอ
แครอทคุณน่าจะเป็นว่าจะเอาที่บ้านหมู่บ้านดิ ไม่เอาหมู่บ้านล่ะ
ไม่เป็นไร ในกล่องผมมีอีกพันลัง
แล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีไม่ได้ปลูกแครอทผมก็นึกว่าคุณไม่มีแครอท
มี แต่ไม่รู้มันเป็นเมล็ดอันไหน
มันไม่เป็นเมล็ดมาแครอทอะ
แล้วผม
ไม่รู้จักไง
ผมก็ยังไม่ได้ปลูกมันเลย
แครอทเขาปักเลยดูเขาปักเลย คุณคุณเล่น Minecraft มาคุณไม่เคยปลูกแครอทจริงดิ
มันก็ยังไม่ปลูกมันก็ยังไม่ปลูก
คุณต้องเอาแครอทวางกันพึ่งเลย วางปึ้มเลยปักเข้าไปในดินเลย
ไม่เป็นไร เราเก็บไว้วันหน้ามั่งอย่าปลูกวันเดียวให้หมด วันนี้ไปทำอะไรมีประโยชน์กันดีกว่า เช่นว่ายน้ำในลาวา นั่นแหละ
นั่นเรียกว่าประโยชน์เหรอ
ใช่มันคือ นี่ไง
ถ้าอย่างนั้นคุณก็แบบไปทำวิจัยก็ได้นะวิจัยโดดลงลาวาเนี่ย
ฝึก ฝึกลงกระทะทองแดง ไหนไปดูชั้นสองคุณดิ
โอ้ย
เราขี้อ่ะ
ไม่เจอแฮะฟักทองเนี่ย
<laughs>
บริเวณนี้ต้องมันต้องควรเจอนะ แต่ผมไม่รู้ทำไมถึงไม่เจอแฮะ
ผม คุณผมทำสถานที่ในอนาคตให้น้องแก๊สแล้ว
ไม่รู้น้องแกจะติดน้ำตายไหมน่ะผมวางน้ำโคตรเยอะ
นะแล้วผมจะทำอะไรวะข้างบน
อืม ฟักทองฟักทองฟักทอง
ข้างบนหน้า
มันอยู่ไหนของมันนะ
ชั้นล่าง ชั้นล่าง
เสาอะไรวะน่ะ
ไม่ชอบของ
คอต้นต้นตัว ต้นหนาไหม เออน่าน่าจะเห็นมันนะ ค่อยไม่เห็นเท่าไหร่
คุณน้องแก๊สมันเริ่มยิ้มแล้ว
จริงเหรอมันทำหน้า
ไม่ผม ไม่ อุ้ยคุณมันจี้มือแล้ว ผมพูดผมพูดแบบนั้นแหละ
แน่นอน
เฮ้ย
เช้าเฉยเลย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอะมันเกิดอะไรวะเนี่ยอยู่ก็เช้า
คุณไอตรงซ้ายมุมอะที่มันเป็นตัวเลขคืออะไรอะ
ตัวอะไรเนี่ย หืม
ซ้ายมุมที่มันเป็นตัวเลขอะ
พิกัดพิกัดผู้ช่วยตอนแรกผมก็จะทำเอ่อกลับทางหมู่บ้านแหละแต่ว่า
โอ้ยมืดแล้ว
ไหนๆแม่ค้ามันก็อัปเดตด้วยละ
มืดแล้ว
อัปเดตระยะทางให้ แบบบอกตำแหน่งคนอ่ะเฮ้ยเหมือนกอริลล่าเลยว่ะ โอ้ เหมือนกอริลล่าเลยในตัวใหม่ว่ะ ตัวใหม่ตัวใหม่นะรู้สึกว่าตัวใหม่ นี่เขาด้วย น่ารักเชียว แต่ไม่น่าปล่อยแล้วนะน่าปล่อยไปไม่น่าเหลือ
เฮ้ย คุณน้องแก๊สเปลี่ยนหน้าแล้ว
จริงเหรอหน้าอะไรอ่ะ
หน้าเริ่มยิ้มแล้ว
จริงดิวันเดียวเองเนี่ย
จริงจริงมาดูดิมาดูพรุ่งนี้โตแน่
ยังหาไอ้นู่นไม่เจอสโนว์
แล้วเมื่อกี้น้องแกมันทำหน้าบึ้งอยู่เลยผมนั่น
คุณมีเชือกไหม คุณมีเชือกไหม
เชือกไม่มีอ่ะ
หาเชือกหาเชือกเดี๋ยวแก๊สจมน้ำตายจบเลยแหละ ได้ไปหาใหม่อีกรอบแล้วช่วยโคตรนานโคตรทุลักทุเลอ่ะ
คุณต้องรีบกลับมานะ
ผมกำลังหาไอ้นู่นอยู่อ่ะ
เพราะ น้องแก๊ส
เร็ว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 นู่นหายไปไหนวะ
น้องเริ่มยิ้ม
ฟักทองมันต้องมีดิ มันเกิดบ้างไหมฟักทองอ่ะ กินกินแตงโมเยอะมากเลยเนี่ย อือหืออร่อยไม่เจอฟักทองเลยอ่ะพี่ชาย ในกล่องมีบ้างไหมในกล่องอ่ะ ลองไปหาดูดิ
คุณเอามัวฮาจมดินก่อนได้ไหม
จมดินทำไมอ่ะ
น้องจำศีล
คุณลดน้ำก็ได้เอาน้ำออกก็ได้หน่อยก็ได้ หรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันแหละ
น้องมัวฮา
รู้สึกเป็นบักปักไงวะเช้าเช้ามั้งเนี่ย
น้องมัวฮาไปอยู่ในนี่ก่อน
อยากเห็นหน้าน้องอ่ะแต่ต้องหาของก่อน เดี๋ยวน้องเดี๋ยวปล่อยน้องไม่ได้เดี๋ยวน้อง หนีไป น้องจะไม่เป็นน้องจะไม่เชื่อเราทีไงแต่ต้องเลี้ยงจนโตก่อนแล้วค่อยนู่น มันต้องหาสโนว์อ่ะ อยู่ไหนวะ อืม
ผมมีเชือกแล้ว
ไม่เห็นว่ะ
ผมมีเชือกแล้ว
จริงเหรอโอเคดีดีดี มันต้องเกิดบ้างแหละสโนว์อ่ะเฮ้ยมันต้องเกิดบ้างเลยผมผมเพี้ยนละ
น้องจำศีลอยู่ใต้ไม้นะคุณ
มีแต่แตงโม ไม่ไม่ถ้าขุดน้องออกน้องน้องจะหายไปไหนอะดิ มันจะยิ้มอยู่ไหมน่ะถ้าขุดออกขุดออก
ไม่ใช่หมายถึงน้องกบ
ว่าน้องกบเหรอไม่แน่ใจ
น้องกบไม่เป็นไรน้องกบ อยู่ใต้นั่นแหละ
น้องน้อยก็เสียสละนิดหน่อยน้องกับ เราต้องการแก๊สเพื่อ อะไรอยู่เนี่ย
คุณน้องยิ้ม น้องจะยิ้มแล้ว ถ้าน้องยิ้มน้องโตแน่
น้องยิ้มก็ทุบของออกมาเลย ไอ้น้องออกมาจากไอ้กระจอกนั่นก่อน
เผื่อน้อง
เดี๋ยวน้องติดบั๊กตาย
เออเดี๋ยวน้องติดใจ
อืมกระจกมันแคบด้วยไม่รู้น้องน้องตัวใหญ่หรือตัว